ของพลายทองคำทองแท่งนะถือว่าเป็นขวัญใจของเราชาวสุรินทร์ด้วยนะคะ
คือเรามีช้างแฝด
โอเคหนึ่งสองสามมองกล้องตรงกลางนะครับ
ที่ท่านได้เดินทางมาเปิด
และก็ทำอะไรต่างๆต่อเนื่อง จนเทียมโชควัฒนาร่วมกับองค์กรบริหาร
พรชัย มุ่งเจริญพร นายกองค์การ
โอเคเดี๋ยวรอเปิดเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับ
นะคะค่ะได้เส้นเลยนะคะว่าจะเป็นชุดอะไรบ้างค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ
โอเคสวัสดีครับ
การเข้าชมชุดที่สองจะเป็นชุดยี่สิบท่านนะฮะจะเป็นผู้
จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่โซนด้วยกันค่ะโดยโซนที่หนึ่งนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช
นะครับหนึ่งสองสาม
เป็นช้างที่ได้รับการเครื่องรางหรือได้รับการแต่งที่พระมหากษัตริย์นะคะพระราชทาน
แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นะครับ
นะครับคู่กับช้างศึกนะครับแล้วก็ช้างศึกก็สามารถ
ทุกท่านเลยนะ กว้างๆเชิญเลยนะ
เดี๋ยวค่อยวิดีโอค่อยไป มูฟกับเขาตามพี่
ทุกท่านจะได้รับชมโมเดลจำลองของโพธิเดีย
เป็นโมเดลจำลองนะครับ ให้ทุกท่านได้ลองเล่นลองถ่ายภาพได้ครับผม
เขาก็ส่งคลิปไปให้ดูด้วยดูแล้วโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆนะ ให้ดีนะฮะก็เป็นเป็นภาพลักษณ์ที่สำคัญอยู่ที่นี่มามาเยี่ยมที่นี่แล้วพิพิธภัณฑ์ช้างแห่งนี้ก็จะเป็นที่ที่
ครับก็บอกตามตรงว่า